หืม สวัสดีค่ะทุกคน เอแคร์เองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวขันติที่สุโขทัยกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าอุ้ยเรากินของกินมาเยอะแล้วเราก็อย่าลืมที่จะกินแคลโคป้ากันนะคะทุกคนแคลโคป้าตัวนี้เลยค่ะ อีกทั้งยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงสมองไม่ว่าแคร์จะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังจะพกแคลโคป้าไปด้วยทุกครั้งนะคะ กินเยอะๆแล้วก็อย่าลืมทานแคลโคป้ากันด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีแคลโคป้าแบบนี้ แล้วก็ฉีกเลยค่ะ
อืมอร่อย อร่อยไหม
แล้วก็เทลงไปเลย
หรือจะเอารสอะไรรสเปรี้ยวหรือรสเค็มแล้วเค็มไหมวะ
คนเลยนะคะ
ชิมแล้วเป็น
แล้วเค็มไหม
เปรี้ยว
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อันนี้อะไร
กินข้าวแล้วก็ตามด้วยน้ำที่ผสมแคลโคป้านะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ อีกทั้งยังได้ประโยชน์มากมายอีกด้วยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมไป เอาแคลโคป้ามาทานกันเยอะนะคะทุกคน
เฮ้ย อิ่มแล้วจะกินอะไรอ่ะ